เพื่อนๆเรียกโซน่า
เราเรามองภาพนี้เราจะนึกถึงทรงนี้ลูกโตโตโซนิก
ใช่ครับ
แต่พอฟังเสียงเอ๊ะอะไรวะ สวัสดีครับ ผม เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับ วันนี้ยังอยู่ที่สนามเปาโลนะครับ ต้องขอบคุณเสี่ยเปาที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ แน่นอนครับวันนี้มาสนามเปาโลทั้งทีนะครับ มีของแปลกมาให้ดูแปลกมาก คันนี้น่าจะเป็นคันแรกของไทยเลย พี เอส เก้า พูดอย่างนั้นแปลกจริงๆ ไม่รู้เจ้าของมันคิดยังไงมันครับทำรถแบบนี้นะฮะ เจ้าของอยู่ตรงนู้นแล้ว ไปขอความรู้และไปขอความคิดเห็นกันหน่อยว่าเจ้าของรถคิดอะไรอยู่ที่จะทำรถรุ่นนี้ไปชมกันเลยครับไป
Motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah.
เต้ย อย่างที่เราเห็นในต้นคลิป อันนี้ชอบของแปลก
ใช่ครับ
อยากแปลกต้องแตกต่าง
ใช่ครับผม
อะไรเข้าฝัน
อะไรเข้าฝันความคิดแรกจะทำวิบากครับแต่เครื่องแต่ให้เครื่องเป็นสองจังหวะ
วิบากไปสองจังหวะเอ้ยแต่เราก็เคยเห็นมาแล้วทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ
มันอาจจะไม่แปลกมาก แต่นี่ก็คือหลุดโลกเลยนะเต้ยนะ
ครับ
อันนี้คือโซนิกใช่ไหม
ใช่ครับผมโซนิก
อ้าวดูทรงโซนิกตั๊กกะแตน แต่สังเกตที่เครื่องเชี่ย
เครื่องเซนา
โซนิกสองจังหวะ มันคือโซนิกสองจังหวะนะครับทรงมันก็คือทรงโซนิกถ้าคนไม่สังเกตหรือไม่เล่นรถมองยังไงมันก็คือโซนิก
ใช่ครับ
แต่ถ้าคนเล่นรถเห็นหัวนี่รู้เลย
โซนิกสองจังหวะ
โซนิกสองจังหวะคันแรกของไทยผมวงเล็บไว้นะครับหรือเปล่าถ้ามันมีแบบนี้มาก่อนผมต้องขออภัยด้วยแต่ผมไม่เคยเห็นนะฮะมาชมรถคันนี้กันเลยโปรเจกต์คันนี้ที่ทำแน่นอนคือความแตกต่างของของเต้ยที่อยากจะมี
ใช่ครับ
พื้นฐานของรถคันนี้เดิมๆเรามีเรามีเครื่องของเทน่าอยู่แล้วหรือว่า
มี
โซนิกอยู่ก่อน
มีโซนิกทั้งคันแล้วก็เทน่าทั้งคันแล้วเอามา
คือมันอยู่ด้วยกัน
เอา
วันวันไหนเต้ยไม่อยู่มันก็ขึ้นขึ้นกันใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> มันก็เลยได้ไอเดียนี้มา
ครับ
คือเรามีรถทั้งสองคันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่เฟี้ยว
มันโซนิกมันพัง
อ๋อโซนิกมันพัง
ครับ
แต่เทน่ายังอยู่
เทน่ายังอยู่
<laughs> เอาเทน่ามายัดโซนิกเลย
ใช่ครับ
ไปหาช่างวันแรกช่างว่าไงเต้ย
ช่างว่าทำได้แต่จะเจ็บหัวนิดหน่อย
ทำน่าจะเจ็บหัวใช้เวลาเยอะไหมครับตัวนี้
ประมาณสองปีครับ
สองปีเลยเหรอ
ครับทำไปเรื่อยๆเก็บตังค์ไปเรื่อยๆสะสะสมเรื่อยๆประมาณสามหมื่น
อ๋อสะสมหมดเท่าไหร่อะคันนี้ดูก่อนหมดเท่าไหร่ สามหมื่นอะท่านผู้ชมมาเชิงเทคนิคกันเลยเต้ย
ครับ
ที่บอกว่าโครงเดิมนี้คือของโซนิก
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เทน่าตัวนี้เป็นเทน่ามีคลัตช์ตัวนี้
เทน่ามีคลัตช์ห้าเกียร์ครับ
ห้าเกียร์ แล้วทีนี้แปลงหูยึดเครื่องตรงไหนบ้างเสริมขึ้นตรงไหนบ้าง
แปลงหูยึดเครื่องของเดิมโซนิกตัวนี้ครับ
ครับ
มันจะอยู่ด้านนอก ตัดจากด้านนอกย้ายเข้ามาข้างในก็ใส่ได้เลย
อ่า เชื่อมใหม่ด้านใน
ครับ
โอเคหนึ่งจุดละ
หูเครื่องตัวตัวตรงกลาง
ครับผม
กับตัวท้ายแล้วก็หูหูตะเกียบทำใหม่ครับเอาเหล็กแผ่นมาแปะทำใหม่
อันนี้เป็นงานปวดหัวของช่างเลยนะ
ใช่ครับ
ถ้ารถไม่มีต้นแบบก็คือแบบเครียดเลยนะขับไม่มีแบบ
ไม่มีครับ
นิ่งกิ๊บ
นิ่งครับ
อารมณ์เหมือน feel ขับ
เทน่าเดิม
เทน่าแต่ตอนนี้นั่งอยู่บนโซนิก
ๆใช่ครับ
<laughs> โคตรแรงครับท่านผู้ชมผมบอกเลยผมถามน้องว่าได้ทำอะไรมันบอกมันบอกว่าเดิมแต่จริงๆไม่ได้เดิมเลยอ่ะมาดูของแต่งกันหน่อยครับบอกไปเลยเต้ยบอกท่านผู้ชมไปเลย
คือ ชุดหน้าก็มีแผงคอมิเนียมโซนิก
ครับ
ตรงรุ่นปั๊มบนเวฟร้อยยี่สิบห้า
อืม
ใส่ฝาแต่งมือแต่ง
โอเค
ขอซื้อจาก Lazada
เป็นสีทอง
ครับผม
อ่ะต่อไป
กันสะบัด Lazada โอลิม
Lazada
สิบ เอ
คือไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เอาแผงคอ
ครับผม เป็นคอมิเนียม
มีเนียม
ครับ
ของอะไรเนี่ย
ของแจ็คครับซื้อ
ของแจ็ค พล พลสืบ
ครับ
ใช่ปะอ่านถูกปะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ฝั่งนู้นอ่ะชุดเกียร์โยง โมโตอาร์
ชุดเกียร์โยงของบันไซครับ
มาเหรอ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ไม่ใช่โมโตอาร์เหรอ โมโตอาร์
ไม่ใช่คันคันเกียร์คันเกียร์เป็นของโมโตอาซื้อแยกมาครับ
โมโตอาร์ โอเค แล้วก็ตรงพักเท้าตรงนี้เป็นโบชิตัวนี้เป็นสวิงอาร์มสีทองเป็นของงาน
หนุ่ยเลสซิ่ง
นาหนุ่ยนะครับทำไมเลือกเป็นสีทองเต้ย คันแรกๆเลยนะเนี่ยใส่สวิงอาร์มสีทองแต่เคยทำช่องมาเนี่ย
ไม่เหมือนใครครับ
โช้ค
โช้คซื้อจากลาซาด้าครับ
ลาซาด้านะครับคันนี้ไล่เบาด้วยนะครับท่านผู้ชมระบบแควก
ระบบ
แควกเหรอ
แควกครับ
แควกนิ้วอะไร
นิ้วกลางครับ
นิ้วกลาง
<laughs>
ได้แรงอก <laughs> เป็นระบบแควกนะครับตัวนี้ใต้เบาะเป็นถังมิเนียม
ครับทางมีเนียมทรงเดิมโซนิกครับ
ครับผมกี่ลิตรเนี่ยได้
ไม่รู้ไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันเออเดี๋ยวเดี๋ยว ผสมไหนผสมถังเลยเหรอ
ใช่ครับผสมถังเลยครับ
แหมทำแยกก็ได้มั้ง
ทำทำแยกแล้วมันมันรั่วตรงนู้น
อ๋อมันรั่ว
ครับ
โอเคมากล่อง
กล่อง อี เจ็ด ครับ
โอ้โห รถเดิมรถเดิมใส่กล่อง อี เจ็ด
ครับ
ไม่ใช่แล้วท่านผู้ชม นี่ กล่อง อี เจ็ด แบตทั่วไปนะฮะท่านผู้ชมเวลาไปเติมก็จะเปิดตรงนี้
ใช่ครับ
ง่ายง่ายง่ายสเตอร์ฝั่งโน้นเป็นยังไงสเตอร์หน้าสเตอร์หลังบอกท่านผู้ชมหน่อย
สเตอร์หน้า สิบสี่ฟันครับ
สิบสี่
ครับสเตอร์หลังสามสิบสี่
สามสิบสี่นะครับท่านผู้ชมอ่ะมาฝั่งนี้เลยครับด้านหน้า
ครับ ปั๊มล่าง แบมโบ ลาซาด้าครับเก้าร้อย
ครับ สายถักเอิญทั่วไป
ใช่ครับ
กระบอกโช้คกลึงนะฮะ
กระบอกโชคลึงครับ
แล้วมีสีออกทองทองปะ
ใช่ครับ
แต้มสี
เป็นสีสเปรย์
แล้วก็มีอะไรก้านดำ
ใช่ครับ
มาความแปลก
การดำ
ครบเลย จุกลมจรวด
จุกจรวดครับ
ครับผมมาเรื่อยๆมาเรียงๆฝั่งนี้อ่ะท่อ
ท่อเป็นของโกต้อยครับ
ก็ต้อยสุราษฎร์
ใช่ครับผม
ใบนี้เท่าไหร่ครับ
ใบนี้สองพันห้ารวมปลายครับ
เขาเรียกทรงอะไรเนี่ย
เขาเรียกทรงทรงโกต้อยให้เอาไปทำที่ร้าน
ส่งกูต้อยไปทำที่ร้าน
ครับ
แล้วแต่กูต้อยจะจัด
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวนะ ทำไมมีเลกูเลตด้วย
เรกูเลตใส่ ใส่หลอกครับเมื่อก่อนเคยต่อสายแล้วมัน
ครับ
น้ำมันมันลงไม่ทัน
ไอเนี้ยเพื่อไอเนี้ยเพื่อโซนิก
ใช่ครับ
ไอเนี้ยเพื่อเทน่าฟอร์ด
ใช่ครับ
<laughs> บอกท่านผู้ชมหน่อยเครื่องทำอะไรเนี่ยเต็มระบบหรือเปล่า
เครื่องลูกเด็ดเบอร์ร้อยครับ
ลูกแดดเบอร์ร้อยอะไรอีก
ลีดวีฟอร์ด
ลีด
วี สาม ครับ
บีฟอร์สาม
คาบูเคเลียม
คาโบเคเลียม
ครับผม
ปาก
ปากสามสิบสี่ครับ
ฮะ ปากสามสิบสี่ครับเต็มระบบเลยนี่
ครับ คัดบีดข้อบีด
ครับ
เท่านั้นครับ
ประมาณนี้นี่ก็แรงแล้วกล่อง
ใช่ครับ
อี เจ็ด อีก
กองกองยี่สิบเจ็ด
เย็ดโดเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง ตอนนี้ น้องแชมป์นะครับกำลังลองรถที่ในสนามอยู่นะฮะท่านผู้ชมดูรวมๆรถของเต้ยนะครับเต้ยเต้ยเต้ยสายแปลกก่อนที่จะทำ เครื่องแบบนี้ เมื่อก่อนโซนิกลูกอะไร
โซนิกลูก ซี บี
ลูก ซี บี หกสิบ
หกสิบสาม
สาม feel การขับขี่กับเครื่องไทน่า
ก็
ลูกแดด
ต่างกันเยอะอยู่
อะไรกินอะไร
กระเทน่า
ไทน่าร้อยกว่า
ใช่ครับ
มันก็มาได้นะเต้ยนะไปไหนมาไหนใครมีคนดูไม่ออกบ้างไหมมีคนเหวอไหมไหม
มี มีครับ
โซนิกอะไรเสียงมันสองจังหวะอะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น โอ้โห เป็นกูกูก็งงอ่ะวันแรกส่งรูปมาหาเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> พระเจ้าบ้าไปแล้ว
เพื่อนเพื่อนเรียกโซน่า
โซน่า
ใช่ครับ
อันนี้คือโซน่า มาแล้วสุดท้ายครับขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
เป็นยังไง เพียงเธอหลับตา <laughs> ทุกทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเลยทรงโซนิกแต่ฟังเสียงครับลองหลับตาดู มันคือโซนิกตั๊กแตนนี่เองหลับตาแล้วก็ฟัง นั่นไง <laughs> เราเรามองภาพนี้เราจะนึกถึงทรงนี้ลูกโตโตโซนิก
ใช่ครับ
แต่พอฟังเสียงเอ๊ะอะไรวะ <laughs> เอาเบิ้ลสักทีมาสักทีสักที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันสะท้านขึ้นมือเยอะจัง
มันเครื่องมันไม่มีไอ้หูยึดมันไม่มีลูกยางครับ
โหเถื่อนเลยนะ
ใช่ครับ
อยู่อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมเอ้าลองลองดูลองมาโฟกัสที่มือพี่นะฮะ ดูนะ ดูนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยว ถ้าขับอย่างนี้ทุกวันน่ะมันจะไม่ปวดมือเหรอ
มานานๆเดียวขี่สักที
โอ้โหเอาโอเคประมาณนี้นะผู้ชม ถ้าชอบของแปลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับมีให้ดูอีกคริสตัล เครื่องสี่จังหวะเร็วๆนี้ได้ชมแน่นอนแล้วก็สุดท้าย ถ้าใครอยากไป ติดตามคนบ้าคนนี้นะบ้าได้ป่ะคนบ้าได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้บ้าในเรื่องรถเนาะอยากเป็นคนดีของสังคม
ใช่ครับ ครับ
ติดตามได้ที่ไหนฮะ
ได้ที่ เฟซ
ตามตรงนี้เลยมา อาร์ ซี เจ ไล คืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ เพื่อนเพื่อนเรียกซี่อะ เพื่อนเรียกซี่แล้วตั้งชื่อเฟซเป็นอาร์ซี่
ไม่ใช่ซี่แบบนี้
ไม่ใช่ครับ
คนละซี่นะ
<laughs> ใช่ครับ
คนละซี่อาร์ ซี เจ ไล คือเรา
ใช่ครับ
เดี๋ยวขึ้น Facebook หน้าจอนี้นะครับเข้าไปติดตามน้องเต้ยได้นะครับถ้าใครชื่นชมหรือเป็น เอฟ ซี ของแปลกอย่างน้องเต้ย
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปติดตามได้เดี๋ยวท้ายคลิปมีจังหวะที่ออกตัวให้ดูว่าเฮ้ยรถแบบนี้ทำไปแหละแปลกก็จริงแต่มันวิ่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชมกัน ไปเลยครับ